เมื่อเราพูดถึงอาการคลัตช์จมหรือว่าเบรกจม โดยที่น้ำมันเบรกหรือว่าน้ำมันคลัตช์ไม่หาย ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับทุกท่านสาเหตุมันเกิดมาจากไอ้ยางที่ แม่ปั๊มมันปลิ้นนะครับอ่าถ้าพูดถึงยางแม่ปั๊มมันปลิ้น แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าความแตกต่างนะครับระหว่างยางแม่ปั๊มที่ปลิ้นกับยางแม่ปั๊มที่ปกตินะครับ มันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เมื่อเราพูดถึงอาการเบรกจมหรือว่าคลัตช์จมในรถที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ทุกท่านที่เป็นรถเกียร์ธรรมดานะ อ่า คลัตช์จมมันก็ยังดีกว่าอ่าเบรกจมนะครับคลัตช์จมก็ยังดีกว่าเบรกจมคลัตช์จมถามว่าขับไปต่อได้ไหมอ่าสามารถขับไปต่อได้ไหมขับได้นะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ตามปกติเมื่อรถเคลื่อนที่ออกไปแล้วนะครับ เทคนิคนะครับในการขับรถคลัตช์จมหรือว่าปั๊มคลัตช์แตกปั๊มคลัตช์รั่วนะครับ ก็อันดับแรกก็ปลดเกียร์ว่างก่อนอ่าปลดเกียร์ว่างมันปลดได้อยู่แล้วนะครับ เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ เข้าเกียร์หนึ่งหรือว่าเกียร์สองนะครับ สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องรถมันก็จะพุ่งไปข้างหน้าก็ต้องเหยียบคันเร่งช่วยอ่าแล้วก็ระมัดระวังเรื่องรถที่จะกระโดดไปข้างหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับ หลังจากรถเคลื่อนที่ออกไปแล้วนะครับอ่าหลังจากเคลื่อนที่ออกไปแล้วเราไม่สามารถเหยียบคลัตช์ได้ใช่ไหมอ่าเราเหยียบคลัตช์ไม่ได้ เพราะว่าคลัตช์มันจม ทีนี้นะครับเทคนิคก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนเกียร์สมมุติว่าเราออกตัวเกียร์สองไป เราจะอยากจะเปลี่ยนจากเกียร์สองไปเป็นเกียร์สามก็ให้เราทำการ ดันดันไว้ก่อน ดันไว้นะดันดันเพื่อที่จะปลดมาเป็นเกียร์ว่าง ดันไว้แล้วก็เบิ้ลเบิ้ลคันเร่งนะครับเบิ้ลเบิ้ลคันเร่งมันก็จะดีดออกนะครับ ทีนี้ก็ดันเข้าเกียร์สามเบิ้ลเบิ้ลคันเร่งมันก็จะเข้าไปที่เกียร์สามนะครับอ่ามันก็จะทำเราก็จะทำแบบนี้นะครับ เมื่อใกล้ถึงไฟแดงหรือว่าในช่วงฉุกเฉินนะครับ เราก็ปลดเกียร์ว่าง นะครับอ่าปลดเกียร์ว่างเบรกอ่า ดับเครื่องนะครับ เวลาออกตัวก็เข้าเกียร์สตาร์ทก็ตามนั้นเลยนะครับ ทุกท่านมันก็เป็นเทคนิคนะครับทีนี้นะครับ เราก็กลับมาพูดถึงในเรื่องของอ่าปั๊มเบรกจมหรือว่าปั๊มคลัตช์จมนะครับปั๊มเบรกจมหรือว่าปั๊มคลัตช์จม อ่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากไอ้ซีลปั๊มเบรกเนี่ยซีลปั๊มเบรกหรือว่าซีลปั๊มคลัตช์เนี่ยนะครับมันปลิ้นนะครับไอ้ยางอ่าไอ้ที่มันปลิ้นเนี่ยเราดูได้อย่างไร มันแตกต่างกันไหมระหว่างซีลสองตัวตรงนี้ นะครับ ซีลสองตัวตรงเนี้ยมันปลิ้นนะครับอ่าซีลสองตัวตรงนี้มันปลิ้นนะอ่าเดี๋ยวเราจะวางแล้วซูมให้ดูนะ อ่าซูมให้ดูนะ ซีลสองตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน เราจะสังเกตได้ว่านะครับไอซีลตัวแรกเนี่ยนะมันปกตินะตัวนอกเนี่ยมันปกตินะครับทุกท่านนะแต่ว่าไอซีลตัวในเนี่ยไอซีลตัวในเนี่ยมันจะเป็นขอบนูนขึ้นมานะครับเพราะว่ามันปลิ้นนั่นเองนะครับไอซีลตัวในมันปลิ้นนะครับทุกท่านมันปลิ้นนะ อ่ามันก็เลยทำให้ มันเป็นขอบนูนขึ้นมาอย่างนี้เพราะว่ามันปลิ้นถอยหลังมานี่ปลิ้นมาแบบนี้ปลิ้นแบบนี้เลย นะครับปลิ้นมาแบบนี้นะครับเมื่อเราอัดเหยียบอัดน้ำมันลงไป นะครับทุกท่านทีนี้นะครับไอซีลที่มันปลิ้นเนี่ยสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรอ่ะ สาเหตุมันเกิดมาจากไอตัวกระบอกคลัตช์หรือว่าไอตัวปั๊มคลัตช์เนี่ยนะครับปั๊มคลัตช์หรือปั๊มเบรกอ่าก็แล้วแต่นะครับว่าเบรกจมหรือว่าคลัตช์จมอ่าถ้ามันจมก็คือไอตัวกระบอกมันสึกเป็นโพรงข้างในนะครับอ่าตัวกระบอกมันสึกเป็นโพรงข้างในนะครับเวลาที่เราอัดเหยียบอัดน้ำมันลงไปเนี่ยนะครับไอซีลตัวเนี้ยนะครับมันไม่ มันสัมผัสกันกับกระบอก อ่ามันสัมผัสกันกับกระบอกน้อยนะครับมันก็เลยปิ้นเพราะว่ากระบอกมันสึกเยอะไปแล้วนะครับทุกท่านนะนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่อย่างว่าแหละนะครับ ตัวเนี้ยที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยไอซีลมันปิ้นน้ำมันมันไม่รั่ว ซีลปลิ้นน้ำมันไม่รั่วและก็น้ำมันไม่ไหลเข้าไปที่ห้องเก๋งก็เพราะว่ามันมีซีลสองตัวนะครับในตระกูล L สองร้อย ไซโคนสตาร์ด้านะครับเราจะใช้เป็นซีล อ่าสองตัวแบบนี้นะครับอ้าวแล้วซีลสองตัวหาซื้อที่ไหนนะครับ อ่าก็สั่งของ Strada สองพันแปด มันมีขายนะครับ Strada สองพันแปด มันมีขายมันจะมีซีลสองตัวซีลอัดน้ำมันก็คือตัวที่มันปลิ้นเนี่ยนะครับกับซีลกันรั่วเข้าไปภายในห้องเก๋งถึงแม้ว่าไอซีลตัวแรกเนี่ยมันจะปลิ้นเห็นไหมไอซีลตัวแรกมันจะปลิ้นนะครับไอซีลตัวที่สองมันก็ยังคงอัดน้ำมันให้ได้อยู่แต่ว่ามันก็จะมีอากาศใช่ไหมอากาศมันเข้ามาในระบบนะครับมันก็พอประคองขับมาได้นะครับแล้วก็น้ำมันมันจะไม่รั่วเข้าไปที่ห้องเก๋งนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ก็ตอนนี้นะเราก็ได้ทำการ นะครับอ่าเอาชุดซีลสำรองไปใส่ไปใส่ไว้ก่อนเพราะว่าไอซีลสำรองของเราเนี่ยเราเปลี่ยนไปเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วมั้งมันก็ยังทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยเอามาใส่เข้าไปแทนในช่วงนี้รอสั่งแม่ปั๊มใหม่อยู่นะครับทุกท่านเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนเปลี่ยนแม่ปั๊มใหม่แต่ที่แน่ๆเราสั่งปั๊มมาใหม่มันจะเป็นซีลของไซโคนมันจะมีซีลตัวในตัวเดียวตัวนอกจะเป็นพลาสติกนะครับดังนั้นเราสั่ง ชุดนี้ชุดนี้เข้ามาใหม่ด้วยพร้อมทั้งกระบอกใหม่นะครับอ่านะครับเราจะถอดชุดซีลที่มากับกระบอกนั้นทิ้งนะครับเราก็จะใส่เป็นสตาร์ด้าสองพันแปดแทนครับ